อยากได้บ้านสไตล์ยุโรปเหมาะกับอากาศเมืองไทย ผมกำลังพูดถึงบ้านหลังนี้เลยครับ P2020 แบบบ้านเมดิเตอร์เรเนียน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอย 151 ตารางเมตร งบประมาณในการก่อสร้าง 2,200,000 บาท พูดถึงบ้านสไตล์ยุโรปนะครับ จุดเด่นของหลังนี้ก็คือการดีไซน์รูปลักษณ์ภายนอกนะครับ จุดสังเกตแรกก็คือกระจกของตัวบ้านนะครับ ออกแบบเป็นดีไซน์เกือกม้าโค้งแบบทางตะวันตกนะครับ บริเวณทางเข้าหน้าบ้านนะครับ จัดเป็นซุ้มโค้งแบบสไตล์ยุโรปเช่นเดียวกันนะครับ มีการใช้ธีมสีแบบมินิมอลออกในโทนสีฟ้าเหมือนปราสาทในเทพนิยาย ตัวบ้านหลังนี้ใช้หลังคาแบบ single roof ครับ เป็นแผ่นเล็กๆ ความชันของหลังคาอยู่ที่ประมาณ 30 องศาครับ แปลนบ้านหลังนี้นะครับ ก็จะแบ่งเป็น 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับ ความกว้างของห้องนอนใหญ่นะครับอยู่ที่ 4.5 คูณ 6 เมตรครับ และมีความกว้างของห้องนอนเล็ก 2 ห้องอยู่ที่ 4 คูณ 4 เมตร บ้านหลังนี้นะครับมีห้องน้ำอยู่ 2 ห้องครับ มีห้องน้ำในห้องนอนเป็นห้องน้ำไซส์มาตรฐาน และมีห้องน้ำส่วนกลาง มีความกว้างถึง3คูณ3เมตรครับสำหรับบ้านหลังนี้นะครับจัดห้องครัวนะครับเป็นแบบครัว pantry อนาคตต้องการที่จะทำเป็นครัวไทย เราสามารถที่จะกั้นกระจกอลูมิเนียมเพื่อกันกลิ่นได้นะครับ เมื่อเรามองภาพรวมของหลังนี้ พร้อมกระทั่งสระว่ายน้ำเป็นบ้านสไตล์ยุโรปที่เหมาะกับอากาศเมืองไทยเป็นอย่างมากครับหากคุณอยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะครับเพียงแค่มีเงินผ่อนธนาคารตกเดือนละประมาณ 17,000 บาท ก็สามารถเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้แล้วครับ ถ้าชอบบ้านหลังนี้กด save โพสต์กดหัวใจกด repost ให้ผมช่างหนึ่งโกดังแบบบ้านด้วยนะครับ และถ้าเกิดอยากจะให้ผมเขียนแบบให้คุณติดต่อทักแชทหาผมตามไบโอได้เลย